ให้ตายเถอะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้ผมก็มี mission หรือว่าภารกิจ ที่จะออกมาหาหน่อไร่ไปแกงใส่น้ำปูนะ เพราะว่ามันใกล้จะสิ้นฤดูกาลของหน่อไร่แล้ว นี่เห็นป่ะ ตอนนี้ก็ออกมาตอนกลางวันแสกๆ พักหลังๆมานี่คอนเทนต์ของผมก็เห็นป่ะ เข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คงจะออกทะเลแล้วล่ะเออ กลางป่ากลางดงแบบนี้ แล้วเราก็เป็นสุภาพบุรุษที่หน้าตาดีด้วย จะมีใครมาข่มขืนเราหรือเปล่านะถ้าเขาเจอเรากลางป่า ลงดอยละ เดี๋ยวสักวันมึงต้องรถล้มกันบ้างละ ขี่ไปถ่ายไปขับมือเดียวนี่อันตรายนะครับ วัยรุ่นอย่าเลียนแบบนะครับอันนี้คือผมเก่งนะครับ ไปทางไหนดีวะเนี่ย อ่ะ โอเค ขอจอดรถไว้ตรงนี้กันนี่ดับเองด้วย เห็นป่ะ เออ รถที่นี่ระบบออโต้ทุกอย่าง เห็นป่ะมอไซค์คู่ใจอ่า หลายคนก็เอ้ยอยากเห็นว่าอะไรเป็นอะไรนี่เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูอันนี้ก็คือกลางอ่าที่เราจะเอามาต่างหน่อหน่อไม้หรือว่าถ้าฟุกเกิดได้หมูป่าเราก็หมูป่าต่างตรงนี้ปิ๊กบ้านเราใช่ป่ะ เออชาวบ้านเขาก็จะคอยเห็นเราอ่าเห็นป่ะรถคู่ใจ จริงๆไม่อยากจะรีวิวอะไรมากเอาเอาสักหน่อยก็แล้วกันอ่ะเนี่ยอย่างไฟหน้าเนี่ยเห็นป่ะ เออเห็นป่ะ เป็นฮูโกโบเนี่ยไฟหน้า คือรุ่นนี้เป็น ระบบที่ modern มากนะครับสร้างมาเพื่ออนาคตเลยก็คือ ไฟหน้าไม่ไม่ไม่ได้ใช้หลอดซีนอนหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าเป็น เป็นใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็คือถ้าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วก็สุมมืดกระงานเนี้ย <laughs> มองไม่เห็นอะไรก็จอดเป็นเศษเหล็กไว้ที่บ้านพอพระอาทิตย์ขึ้นก็ค่อยออกมาอีกทีเห็นไหมครับอืมบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเป็นดูคติหรือเปล่าหรือว่าฮาร์เลย์เดวิสันไม่ใช่นะครับมันยุงอะไรวะเนี่ยหืม นี่ไง นี่สัตว์พวกนี้เนี่ย มันคือสิ่งที่ร้ายกว่าเสืออยู่เหนือกฎหมายฆ่าคนตายไม่มีความผิดนะครับยุงเนี่ยเยอะมากนะครับบางคน เห็น กระเป๋าใบนี้อาจจะเข้าใจว่าเป็น Hermes หรือว่าหลุยส์วิกตองหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเป็นกระเป๋า handmade นะครับเย็บขึ้นมาเองนะครับอาจจะปุดจะโปดไปบ้างนะครับ กระเป๋าใบนี้ ก็ด้านในก็จะมีเห็นไหมครับพลาฝักพลาอ่าไว้ ไว้สับไว้ป้องกันอะไรก็ว่าไปเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะมีไฟฉายนะครับอืมไฟฉายนี่ก็เป็นไฮเทคหน่อย อ่าแล้วก็จะมี นี่ขอจกดิ <laughs> มีสิ่งนี้นะครับก็คือเมี่ยงนะครับ หรือว่าที่ทุกคนเข้าใจกันเป็น ยาอม Fisherman Farm นะครับก็คือ เวลาเราง่วงมาก็ จัดสักอมสองอมอืม แล้วก็จะมีตอกอันนี้ก็ไว้มามัดอะไรก็แล้วแต่นะครับตอก แล้วก็จะมี กงนะครับกงนี่ก็จะอธิบาย ยาวหน่อยนะครับอันนี้คือกงนะครับ อันนี้คือหนังกงอ่าและสิ่งนี้คือ หีกงอ่าอันนี้ไม่ได้ลามกอ่าบ้านผมเรียกหีกงจริงๆนะครับ เนี่ยเห็นปะเหมือนอ่าภาษาของ อ่าคนอีสานที่เขาเรียกควายนะครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่าอันนี้ก็หีกงนะครับรวมสามอย่างเป็น อ่าอะไรเนี่ย หนังหีกงสามอย่างอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเตรียม อ่าเสียมพระแล้วก็ไต้ปุ๋ยนี่ก็เดี๋ยวก็จะเอาใส่หน่อนะครับเดี๋ยวจะเอาเข้าไป อ่ะ นี่ก็เสียเวลากับหีกงนานแล้วอ่ะไป เริ่มเข้าไปหาหน่อไร่กันเลยนะครับอืม มันจะมีไหมเนาะหน้านี้มันก็จะโล่งแล้วนะโล่งคือจะหมดฤดูกาลแล้วนะครับ เราก็ต้องหาหน่อที่มันแมน สูงจังลั่งขึ้นมาแล้วก็ไปหักหรือว่าไปตีนตื้บเอา อ่ะอย่างเนี้ยอ่ะ เห็นป่ะ อย่างเนี้ยพอเดินมาก็หนึ่งหน่อเห็นป่ะ อ่ามันก็ง่ายๆเลยอ่ะไม่ได้ยากเลยชีวิตเออทำไมต้องไปใช้ชีวิตให้ยากเห็นป่ะอย่างนี้ก็หักตรงนี้ อ่าเห็นป่ะท่านผู้ชม ง่ายๆเลยครับ อืมเห็นป่ะได้หนึ่งหน่อละเนี่ยชีวิต ต้องใช้ชีวิตชิวๆนะครับท่านผู้ชมไปใช้ชีวิตให้ลำบากทำไมล่ะเออไปไปกันต่อเลย มีไหมก่อนนี้อ่าอย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันก็ออกเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ มันจะออกเซาะซองเลยแหละครับเห็นป่ะ อย่างเนี้ย มันก็ตั้งออกจากดินมาแล้วก็แมนขึ้นมาสู่ชั้นบรรยากาศของโลก แล้วก็ อืมเรียบร้อยเสร็จกูกูก็เอามึงไปแดกแค่นั้นแหละง่ายๆชีวิตคนเราใช่ป่ะ เออจะไปยึดติดอะไรมากมายล่ะ นี่ก็โผล่มาอีกหน่อนึงแล้ว ก็จับแล้วก็ หักปั๊บนี่เห็นไหมก็ได้แล้วแต่จริงๆผมอยากได้หน่อที่มันผุดออกจากดินมานะแต่ว่ามัน มันคงจะไม่มีแล้วล่ะเพราะมันจะหมดฤดูกาลมาแล้วนะครับ ถ้าได้หน่อที่ผุดออกจากดินมาจะหวานมาก อ่ะ เราก็เดินมุดป่าฝ่าโขไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ อืมนี่แหละครับกว่าจะได้แดกแต่ละคาบ อยู่นี่อีกสองหน่อ เดี๋ยวผมจะเอาไปแกงแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชม ดูนะครับว่า รสชาติมันเป็นยังไงมันหวานไหมหรือว่ามันอร่อยไหมเวลาแกงใส่น้ำปูนะครับ อ่ะก็หาไปเรื่อยๆนะครับผมชอบหน่อแบบนี้มากเลยครับคือมันไม่สูงเกินไปนะครับ อันนี้มันยังอยู่ในแบบ มุดดินอะไรมามันจะหวานนะครับ หน่อแบบนี้นะครับโอเค เนี่ยครับหน่อไร่กับบรรยากาศ สดๆทั้งคันทั้งคายอ่ะตอนนี้ อ่ะไปต่อเลยครับไปต่อหรือพอซ้ำนี่อ่ะก็ต้องไปต่อดิยังได้ไม่เยอะเลยนะเออ อ่ะเจอนี่อีกหน่อหนึ่ง อืม อืมก็ตามนั้นแหละ อุดมสมบูรณ์ หน่อนี้ก็ดินโอบอุ้มอยู่ อืม หลายคนอาจจะเอ๊ะทำไมไม่ใส่ถุงมือล่ะ ผมไม่ชอบใส่ถุงนะครับอืม ผมชอบอะไรที่การสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวแบบนี้แหละครับ ไม่ชอบใส่ถุงโอ้โหมดเพียบเลยเวน อืม อืม มันไล่ละกูทีนี้อืมนี่แหละครับคือหน่อไร่นะครับอืม ไร่ใครก็ไม่รู้ละ ค่อยไปเคลียร์กันที่บ้านผู้ใหญ่อีกทีแล้วกันถ้าเป็นไร่ใครนะไปปรับไปไหมกันตรงนู้น ในขณะที่ ผมหาหน่ออยู่นั้นผมก็เจอ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ทุกคนไม่อยากเจอนะครับ เวลาขี่มอไซค์หรือว่าขี่รถยนต์ไป ถ้าท่านไม่มีใบขับขี่หรือพรบหมดอายุทะเบียนขาดอะไรนี่เจอนี่จบเลยนะครับ เห็ดชนิดนี้นั่นก็คือเห็ด ด่าน กลัวกันไหมล่ะด่านอืม ถ้าไม่มีความผิดก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าให้ความร่วมมือกับตำรวจไป มุกห้าบาทสิบบาทก็จะเล่นอยู่นั่นแหละเออ เห็ดด่านอืมอ้าวแล้วนี่เห็ดอะไรวะเนี่ย ทำไมมันสีชมพูล่ะ หืม สีพิงค์เลยนะเนี่ย เห็นอะไรไม่รู้ต้องไปถาม My Mother คุณแม่ดูนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ เห็ดเบียร์หรือเปล่าวะ <laughs> แดกเข้าไปได้ตายห่าเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปถามแม่เราดีกว่าว่ามันเป็นเห็ดอะไร เอ้าโอ้โห ขาวโจ้โพเลยครับเจออีกแล้วครับท่านผู้ชม อืม เคลียร์ดูสิ ก็เป็น เห็ดที่ทุกคนไม่อยากเจอเหมือนกันครับ เห็ดด่านครับท่านผู้ชมแต่นี้มันจะมีจีนะครับอันนี้อย่างเนี้ยเท่าเขาเรียกว่าเท่าก็เหมือนสาวแก่แม่ไม้แม่ฮ้างไม่เฮียนนะครับอันนี้ไม่มีใครต้องการแต่นี่เถอะครับเห็นไหมครับ มันเป็นจีอย่างเงี้ยก็คือเห็ดวัยรุ่นเราต้องทนุถนอมค่อยๆเอามือไปหนีบแล้วก็ เห็นไหมครับ น่ารัก ก็เหมือนสาวๆสาวน้อยนะครับที่เป็นเห็ดจี เนี่ยครับเห็นปะ น่ารักคิคุอโนเนะ กินละอ่ะนี่อีกเห็นปะ นี่ผมว่าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยพรุ่งนี้น่าจะ ดึงผู้คนมาที่นี่อ่าเห็นไหมครับ นี่แหละครับ เราก็ไม่คิดว่าจะเจอนะครับเนี่ย ตกลงมึงมาหาหน่อหรือหาเห็ดวะเนี่ย อืม เจอเรื่อยๆเลยเนี่ยมาหาหน่อแต่เจอเห็ด เปลี่ยนคอนเทนต์ดีไหมเนี่ย ขึ้นแคปชั่นเป็นหาเห็ดเจอหน่อหาหน่อเจอเห็ดอะไรดีนี่ก็เห็ดด่านครับอุ้ย มันเป็น ดงเห็ดด่านเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เออ เอ๊ะพรุ่งนี้พาคุณลุงเซบาสเตียนมาหาเห็ดดีไหมเนี่ย เออได้อีกคอนเทนต์หนึ่งนะเนี่ยเออ นี่อะไรวะเนี่ยเจดีกลางป่าอ๋อไม่ใช่ เป็นจอมปลวกหัวปักเป็ดหรือเปล่าเนี่ยที่เข้าไปให้กงให้ไก่ เอ๊ะหรือว่าเราจะลองลูบดู อืมเพราะว่านี่มันก็ใกล้สิ้นเดือนแล้ว เผื่อเจอเป็นตัวเลข ไม่แน่ ชีวิตอาจจะฟุกขึ้นมาก็ได้ ลองส่องไปแล้วเดี๋ยว ค่อยไปดูทีหลังว่ามันเป็นเลขอะไรมั่งค่อยไปตีไปเห็นปะ ชีวิตคนเรามีความหวังตลอด ขนาดมาหาเห็ดหาหน่อ ยังมาเจอ อะไรที่มันอเดปแอปพลายเข้าข้างตัวเองเป็นตัวเลขได้เออ คนเรามันก็แปลกดีนะเออ อ่ะท่านผู้ชมผมว่าจะพอละ เพราะว่าหลังจากที่เดินไปแล้วก็ผมว่าจะเอาแกงสักหม้อหนึ่งนะครับแกงไม่เยอะหรอกกินแล้วก็แกงให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นอกจากมีหน่อไร่ ก็ยังได้เห็ดมาอีกจริงๆเห็ดก็แกงใส่หน่อได้นะครับเห็ด ผมจะทำการกกหัวกกหางก็คือหั่นด้านด้านหัวมันกับด้านท้ายแล้วเอาตรงกลางไปนะครับไม่งั้นเอาใส่ถุงอะไรมันจะไปเยอะไปหนักเปล่าๆนะครับ เออ <coughs> ทำไมมันโล่งๆวะเนี่ย เออ เอ้ย เอ้ย เออ ผมคิดว่าผม ไม่ไม่ไม่ผมจะไม่เข้าไปตรงนั้นโดยเด็ดขาด เออ ผมควรที่จะ เอ่อออกจากที่นี่ให้ เออผมว่าให้เร็วที่สุดนะครับมัน จะเป็นการไป รบกวนอะไรคนอื่นเขานะครับ เออผมว่าผมต้องทำการเพ่นแล้วล่ะ นะครับ เอาละต้องออกกำลังกายใช้ความเร็วสูงแล้วล่ะ ไม่อยู่แล้ว เดินมาไกลเหลือเกิน <laughs> นั่นใครอะ เสียงใคร ใครหลบอยู่หลังต้นไม้ หืม แน่จริงอย่าออกมานะ รอให้รอให้ฉันไปก่อน ค่อยออกมา ตาเอ๋ ไม่มีอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร มันแค่มีเรื่องตื่นเต้นนิดหน่อย นั่นใครอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมต้นไม้ใหญ่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย ปกติมันไม่มีเนี่ยใครหลบอยู่อะไรหรือเปล่า สร้างคอนเทนต์สู้กับหนังสัปเหร่อดีไหมเนี่ย จัดไปเลยคนสัปปะรี่ เผื่อได้ร้อยล้านมา เอาไปซื้อเบียร์สัก ห้าสิบล้าน แล้วซื้อจีนยี่สิบห้าล้าน แล้วซื้อเหล้าอีกสักยี่สิบห้าล้าน กินกันทั้งชาติไปเลย ไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว นั่นใครอ่ะ อย่าอย่าเข้ามานะ เออผมผมเอาผมมีพระเอ้ยไม่มีพระนี่วะเอ้ยผมมีพระนะ เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามาด้วยเฮ้ยจะเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยทำไมต้นไม้ใหญ่มีเยอะขึ้นเรื่อยๆวะ ปกติมันไม่มีนี่ตรงนี้เฮ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย แน่จริงอย่าออกมานะเว้ย เอาแล้วเสียงสู้ๆแล้วไม่ใช่งูเห่านะครับเนี่ยหอบแดกครับ แล้วเดินไปทางไหนวะเนี่ย ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน โอเคท่านผู้ชมปิดคลิปแค่นี้ก่อน ผมว่าถ้าผมถ่ายไปแล้วก็คุยไปด้วยเนี่ยมันจะยิ่งช้าไปกันใหญ่ ผมต้องทำการออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดก่อนที่จะค่ำมืดนะครับ โอเคงั้นปิดคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ